หลังจากที่เขาทำไร่หมุนเวียนเสร็จแล้ว จะปล่อยให้ต้นไม้โตเป็นธรรมชาตินะครับผม แล้วทีนี้ผมจะมาดูว่าในไร่หมุนเวียนนะครับผม จะเหลืออะไรบ้างที่เราสามารถเก็บเกี่ยวหรือว่ากินได้นะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม คือวันนี้ครับผมก็ได้เข้ามาที่ไร่หมุนเวียนเก่านะครับผม ผมก็จะมาดูว่าในไร่หมุนเวียนจะมีอะไรเหลือบ้างนะครับผม พืชพันธุ์อะไรต่างๆนะครับผม ในไร่หมุนเวียนเก่านะครับผม หลังจากที่เขาทำไร่หมุนเวียนเสร็จแล้ว คือจะปล่อยให้ต้นไม้โตเป็นธรรมชาตินะครับผม หลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วอ่ะ เขาจะย้ายไปทำที่อื่น แล้วทีนี้ผมจะมาดูว่าในไร่หมุนเวียนนะครับผม จะเหลืออะไรบ้างที่เราสามารถเก็บเกี่ยวหรือว่ากินได้นะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ลงมาประมาณใกล้จะถึงจุดที่เราจะไปดูพืชผักกันแล้วนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับผม เราก็มาเห็นพิธีต่างๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือจะเป็นอีกพิธีหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกพิธีหนึ่งนะครับผม มันจะแตกต่างกันไปนะครับผม อันนี้คือตรงไอ้ที่ใส่ไก่นะครับผม อันนี้ยังดีอยู่ โอเค ผมจะพาท่านผู้ชมลงไปข้างล่างกันนะครับผม ไปดูกันว่า มันเหลืออะไรบ้างที่ชาวบ้านสามารถเก็บไปได้ แล้วก็หารายได้จากตรงนั้นได้ครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ลงมาถึงแล้วนะครับผม นี่ อันนี้คือก็เป็นส่วนหนึ่งของชาวบ้านบนภูเขาบนดอยกันนะครับผม ที่เขาหารายได้เสริม หรือว่าตรงนี้เขาก็สามารถขายได้ แล้วก็บางคนอาจจะไม่ขาย เพราะว่าเขาจะเอาเก็บไว้เองนะครับผม นี่ครับผม นี่ อันนี้คือที่ท่านผู้ชมเห็นคือที่เขาปลูกตามภูเขาแบบไร่หมุนเวียนเก่านะครับผม อันนี้คือยาเส้นนะฮะ ยาสูบนั่นแหละครับผม อันนี้ก็ไร่นี้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบนกัน ไม่รู้ว่ามีอะไรในที่เขาปลูกอ่ะ มันมีอะไรพืชพันธุ์แทรกเข้าไปหรือเปล่านะครับผม โอเค ผมก็ขึ้นมาถึงที่ตรงนี้ คือท่านผู้ชมครับ มันจะมีแต่ยาสูบนะครับผม ไร่หมุนเวียนนะครับผม ไร่หมุนเวียนเก่าแล้ว เพราะว่าพืชพันธุ์อะไรต่างๆ นี้เขาเก็บเกี่ยวกันหมดแล้วนะครับผม มันก็จะเหลือมันสำปะหลังบ้างนะครับผม แต่ว่ามันอยู่ไกลนะครับผม ผมไม่อยากลงไปแล้ว เพราะว่ามันไกลมากครับผม เพราะว่าไร่แต่ละไร่มันค่อนข้างที่แบบมันจะอยู่ไกลนะครับผม เขาจะไม่ใช้สารเคมีอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับผม เขาก็จะปลูกตามเป็นธรรมชาติ เขาจะปล่อยไว้อย่างนี้นะ รั้วนี่เขาจะรั้วไว้ เพราะว่าถ้าไม่ทำรั้วนะครับผม พวกวัวควายสัตว์อะไรที่เขาเลี้ยงนะครับผม เขาจะเข้ามาทำลายพืชที่เขาปลูกไว้นะครับผม นี่ ใบมันจะหนานะครับท่านผู้ชม ถ้าใบมันหนานะครับผม ชาวบ้านจะดูว่ามันอร่อยนะครับผม นะ ในไร่หมุนเวียนนี้นะครับผม ที่ผมเข้ามาในช่วงนี้คือช่วงที่เขากำลังจะปลูกข้าวนะครับผม นี่ประมาณช่วงนี้คือมันจะเหลือแค่ยาเส้นอย่างเดียวนะครับผม ประมาณอีกช่วงหนึ่งก็เขาจะมาหาเห็ดนะครับผมนะ หาเห็ดนี่เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ชมแน่นอนครับผมว่าในไร่หมุนเวียนอ่ะ คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นไร่เก่า แต่ก็ยังมีพืชผักอะไรต่างๆ ที่เราสามารถหากินได้นะครับผม น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละท่านผู้ชม คือไว้วันหลังนะครับผม วันหลังเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้ามาอีกทีหนึ่งครับผมว่ามาหาเห็ดเขามันอยู่ตามแนวไหนนะครับผม เห็ดในไร่หมุนเวียนนะครับผม อย่าลืมติดตามช่องจอพาดูนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องจอพาดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ผมก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับผม ที่คอยให้กำลังใจทุกๆคลิปนะครับผม